สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็น Mini Review หรือรีวิวสั้นๆนะครับ โดยจะเป็นการรีวิวกล้องรุ่น TAN02 ซึ่งกล้องรุ่นนี้จะถูกจัดอยู่ในเซตทันคุ้มนะครับ เซตที่พร้อมติดตั้งราคาประหยัดอยู่ในชุด 02 ซึ่งกล้องตัวนี้จะเป็นกล้องเลนส์ Super HD CMOS ความละเอียดมีมากถึง 600 TV line ซึ่งแตกต่างจากกล้องมาตรฐานทั่วไปนะครับ โดยดูจากรูปก็ได้ครับ เพราะว่าจะเห็นภาพเนี่ยดูอย่างต้นไม้เนี่ยสีจะสดออกเขียวสีฉ่ำสีไม่แห้ง และรายละเอียดภาพเนี่ยป้ายหรือว่าตัวอักษรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะครบความคมของเส้นเนี่ยครบนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆรุ่นนี้เพราะว่าถูกอยู่ในจัดอยู่ในชุดประหยัดแต่ได้กล้องที่คุณภาพสูงนะครับ มีเป็นโปรโมชั่นเฉพาะเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนเท่านั้นนะครับ มีจำนวนไม่กี่สิบชุดเท่านั้น เพราะว่าได้ราคาพิเศษมาจากโรงงานนะครับ ถ้าสนใจติดต่อรีบตัดสินใจรีบจองคิวนะครับ โดยดูรายละเอียดจากเบอร์โทรข้างล่างนะครับ หรือว่าเข้าไปที่เว็บ tan.co.th นะครับ ขอบคุณครับ